เอาอยู่สบายสบายก็เพราะว่าหนูเอาอยู่
โอ้โหพี่ตากินอะไรทำไมผิวสวยขนาดนี้ครับ
อยากรู้เคล็ดลับของจ๊ะไหมคะ ลองซ้อเจ็ดเซทคัพค่ะ
ซ้อเจ็ดเซทคัพ ชลอความแก่ คืนความสาว ผิวขาวอ่อนเยาว์
สนใจซ้อเจ็ดเซทคัพโทรมาหาจ๊ะสิคะ
ซ้อเจ็ดเซทคัพ